ตะลุยสวนเกษตรน้องนิดสวัสดีค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ช่วงเช้าเช้าอากาศดีๆนะคะ แล้วก็วันนี้ลมแรงด้วยนะคะ อากาศค่อนข้างที่จะหนาวเย็นเนาะค่ะวันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้ามาชมสวนมะเขือของเรานะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูว่ามะเขือ 1 เดือนกับ 2 เดือน การเติบโตเขาจะได้เท่าไหนนะคะ อันนี้สีร่องนี้นะคะ เป็นมะเขือ 1 เดือนค่ะ ตอนนี้ความสูงของเขาก็จะประมาณเกือบเข่า บางต้นก็อาจจะถึงเข่านะคะ อันนี้เราปลูกโดยการคลุมพลาสติกนะคะ 1 เดือนผ่านไป ร่องตรงกลางตรงนี้ก็จะยังไม่ ต้นหญ้าก็ยังไม่เยอะนะคะ แล้วก็ข้างบนบนร่องก็จะไม่มีหญ้าเพราะว่าเราคลุมไว้หญ้ามันจะไม่งอกเนาะ ไม่มีอากาศ อากาศเข้าไม่ถึงแล้วก็เป็นพลาสติกดำ หญ้าก็จะไม่งอกค่ะ 1 เดือนกิ่งก้านสาขาต่างๆของเขาก็ แตกหมดแล้วนะคะ นี่ มีกิ่งมีก้านเล็ก ก้านเล็กก้านใหญ่นะคะ ใบ โอ้ใหญ่กว่าฝ่ามือนะคะ ใหญ่กว่าฝ่ามือเลยค่ะ ใบใหญ่กว่าฝ่ามือ แล้วก็ใบเขาเขียวเขาหนานะคะ ความสมบูรณ์ที่เราเห็น ถือว่าโอเคเลยค่ะ ใช้ได้ อันนี้1 เดือน เดี๋ยวเราจะพาไปดูมะเขือ2 เดือนกันนะคะ อันนี้โซนนี้นะคะ เป็นมะเขือ2 เดือนนะคะ ซึ่งเราก็ได้เก็บลูกแล้วเนาะ ดอกมา นี่ นี้งามมากเลยนะคะ ตอนนี้เขากำลังเขียวแล้วก็ออกดอกออกผลให้เราได้เก็บหลายรอบแล้วนะคะ อันนี้เก็บจำไม่ได้ว่า เก็บไปกี่ครั้งแล้วนะคะ แต่หลายครั้งบางช่วงก็เก็บทุกวัน เพิ่ง2 เดือนก็จะได้เก็บวันละ เริ่มจากวันละ3 โลขึ้นมาถึง5 โล6 โล แล้วก็ตอนนี้ เมื่อวานที่เก็บวันก่อนนะคะ ที่เก็บไปก็อยู่ที่10 กิโล มะเขือ2 เดือนเช้านี้ก็กำลังเก็บอยู่นะคะ ค่ะ กำลังสวยนะคะ กำลังเก็บอยู่เลยอันนี้ช่วยกันเก็บนะคะ ลูกสวยๆออกใหม่ๆนะคะ ความสูงนี้ เลยเอวแล้วนะคะ ใบเยอะมาก ยังไม่มีเวลาได้ ตัดกิ่งตัดใบนะคะ แปลงนี้ครบ2 เดือนแล้ว 3 เดือนก็น่าจะได้เก็บเต็มที่กว่านี้นะคะ พาเพื่อนๆมาชมมาดูก่อน ใบมันเยอะค่ะ